ตาย ตัวอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆกันนั่นนะ
ชาตินะ อยู่ตรงไหนมากกว่า มันลงมาแล้วอีก
ใช่ตายละ เอาสุนไฟนี้เคยกูทะลุ
เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว สแกนกำอยู่ตรงไหน
เหลือตัวเดียว
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ตรงไหน
ตายแล้วลูกสอง
เรียบร้อย มันกำลังมารู้ไม่นุก
ลุมกูเนี่ย
บอไอ้หนึ่งมันตายไปแล้วตัวหนึ่งมันต้องไปรู้ไม่นุกไอ้นุกอยู่หันคนเดียวแล้ว
หรือมันอยู่ที่กูตัวไอ้นกไอ้นกตาย
ฮะไอ้นุกตายแล้วกะ
มันวิ่งไปแล้วนะ
กำลังจะบังให้นก
ตายหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่
เอาก็ใส่เออนั่นแหละ
ใกล้เลย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนทิ้งระยะก่อนทิ้งระยะก่อน
ถอย
เดี๋ยวไปบวกกัน
มันลูกสองมันลูกสอง
เออมันเป็นลูกสองเขาต้องเล่นไก่ เฮ้ยเฮ้ยตะหลังมาตะหลังมา ตะหลังมาตีนึง ตายหนึ่ง
พวกกูออกมาได้
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว กูเล็งอยู่กูเล็งอยู่ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ใช่ใช่
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว ตาย
สวย อันนี้น่ามีอะไร
โดน ตาย
กูนั่งซุ่มอยู่กำหนึ่ง
ตายหนึ่ง โดนหนึ่งปั๊มยาไปแล้วมันโดนพิษ ตายเฮ้ยโบตายว่ะ นี่นี่นี่
ตัวตัวนี้สองตัว
ตายหนึ่ง เฮ้ยนี่นี่ โอ้สัตว์เอ้ย ไหนวะ นี่นี่หลายบ้านนี่ ชุบมันชุบมันชุบ ตายทำหนึ่ง เจ็บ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  นิ่ม ใช่น่ากลัว โอ้ยบดึง ตายหนึ่ง ตายไอ้สัส
มันมาเก็บกระสุนพิเศษด้วยสัตว์